คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้ก็มาตามเลขความฝันลุงตาทิพย์นะครับ ในวันเข้าพรรษานะครับคุณผู้ชม วันอาหารละหะวันอาสาฬหบูชาบ่
อืม
อืมคือว่าวันเข้าพรรษาตัวนี้บ่แม่น
วันเข้าพรรษาบ่แม่นเป็นวันพระใหญ่
ตัวนี้วันอาสาฬหบูชา
แม่น
มันเดียวกันตัวกับวันเข้าพรรษาแม่นบ่
แม่น
อ๋อ วันเดียวกัน เดี๋ยวมื้อนี้จะมาตามเลขความฝันลุงตาทิพย์กันนะครับคุณผู้ชมมุมนี้ดีกว่า มุมนี้สว่าง
นี่ผู้สานั่ง
ผู้ศาสตร์นั่งพ่อใหญ่
เออ
ฮะ
เอาแบบนั้นแหละบ่ต้อง
ผู้สานั่งลง
บ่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 
ปูดอก บ่ต้องปูดอกใหญ่
นอนในเสื่อนี่แหละ นอนในเตียงนี่แหละ
<laughs>
มาตามเลขความฝัน
เออ
ตามเลขความฝันพ่อใหญ่วันเขาเอิ่นวันอาสาฬหบูชา คือว่าวันเข้าพรรษานี่แหละเนาะบอกง่ายๆเอ้ยมาตามเลขความฝันพ่อใหญ่
แม่น
บ่
ครับผม
อืม
จะได้ฝันแน่บ่
ก็ผันแหน่อยู่ติล่ะ
ฝันแน่อยู่มันเข้าพรรษาแล้วเนาะ
เออ เขา
สิได้แต่งขัน
ผันแต่หลายมื้อพู้นเที่ยหนึ่ง อันนี้ผันว่าเจ้าของถูกเลข บักหลายเขาเขียนใบให้ส่ำ ส่ำสามนิ้วนี่ล่ะ
บ่
เออ บัดตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าว่าสิเอาให้ มันเขียนตัวน้อยโพด เจ้าของอ่านบ่ค่อยได้
บ่
ผัน ผันอันนั้นว่าอ่านเบิ่งแล้วก็เลยยัดใส่ถุง
อืม
ยัดใส่ถุงแล้วตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ามาจมว่า ฮ้วย กูผันตั่ว นี่ว่า
อืมเด้อ
ว่าถูกเลขมันก็มันหลายโตนะ เออ
อืม
มันน่ะถูกบ่หลายบาทดอก ว่าน่ะถูก ถูกเลขหลาย หลายหลายบาทว่าซั้นตั่วไป
ครับ
มัน มันเขียนเป็นอันนั้นได้ มัน มันบ่แม่นถูกเลขก้อนใหญ่ เออ มันถูกล่างถูกบนนำ มันหลาย หลาย หลายเลขว่ะ เขาเขียนมาตัวน้อยโพดว่ะ ผัน
อืมเขาเขียนเลขให้ตัวน้อยๆว่า
เออเลขอันนั้นที่มันถูกนะเท่านั้นบาท เท่า เท่านี้บาทนะ
ครับ
เลขอะ บาดเอา เจ้าของนอนกลางคืนว่าเอายัดใส่ถุงไว้ ยามมื้อเช้ามาจกหาเบิ่ง ฮ้วย โอ๊ย กูผันเด้อ นี่ว่า
คิดว่าจะเป็นความจริง
เออ ว่าแต่มันเป็นความจริง
อ๋อฮะ
ตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามาจกหาเบิ่ง
เออ
โอ๊ย ฝันเด้อนี่ว่า
<laughs> ฝันได้ตัวใดล่ะพ่อใหญ่
ฮะ
ฝันว่าจั่งใดแหน่ล่ะ
มัน สองหนึ่งสองห้า นี่แหละ
บ่
สองหนึ่งสองห้า กับ นี่ หนึ่งหนึ่ง นี่แหละ แต่ว่ามันจะเราซื้อว่าหั้น หนึ่งหนึ่ง บางบางบางวางมันออก
เราซื้อว่างหั้นบ่ หนึ่งหนึ่ง
อันนั้น ศูนย์สอง อะนะ ถ้าเราซื้อ
บ่
หนึ่งหนึ่ง มันบ่ถูก นี่มา
บ่
มาเกี่ยวใส่ ใส่อีกอยู่
บ่มันสิเตะดากหมู่เราซะแล้วบ่
เออ บาด บาดนี้ ฝันว่าเห็นคนสองคน อือ ก็มันหั้นคนห่างกันดอกบาดนี้ ตัวนี้จั่งสิ ตี สิถูกอยู่ว่าอันนั้น
อืม
หนึ่งหนึ่ง มันจั่งสิถูก
อืม
เออ หว่างแต่เราฝันว่าถ้าซื้อ หนึ่งหนึ่ง นี่
เออ
เขา เขาเอากันแล้วว่าแต่เราบัดบ่ตีเป็น อันนั้น ศูนย์สองสองศูนย์ แต่เรามัน มันตีมัน อันนั้นแปลบ่เป็น อืม ตี ตีเลขฝันบ่เป็น
บ่
เออ บ่เขาเอากันแล้วมันก็สิเป็นสองเท่านั้นตั่วเนาะ ก็ ศูนย์ บางหม้องมันออก ศูนย์สอง อะนะ
บ่ทันออก อ๋อ
เออ หว่างมันออก ศูนย์สอง อะ แต่เราซื้อ หนึ่งหนึ่ง อะนะ
ครับ แม่น
เออ แต่เราซื้อว่า เออ คนสองคนก็ หนึ่งหนึ่ง แต่เราว่า
ครับ
เออ บัดนี้มันบ่แม่นคนเอากันแล้วมันก็แล้วเป็น เป็นสองแล้ว
อืม
อืม แต่เราว่าตีเป็น มัน มัน มันละออก ศูนย์สอง
อืม
แต่เราก็ซื้อ ศูนย์สองสองศูนย์ มันก็เป็นเลขสองตัวเท่านั้นเนาะ
แม่น แม่นครับ
อืม แต่เราน่ะคิดบ่เป็น
เออ
อืม บัดนี้ มื้อ มื้อไปทำพิธีอยู่บ้านกระแสอุดมนั่น
ครับ
อันนี้ก็ฝันอีกแล้วบัด บัดนี้ก็ฝันเสี่ยงเด้อตัวนี้
อืม
เสี่ยงผัดบ่
อืม
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้ออ๋อ
อา บัดนี้เสี่ยงจั่งซี้ บาง บางมันออกอันนั้น เก้าสอง อะนะ
ครับ
เออ ฝันว่าหมอเกจิตาย ตายก็บ่นอนก็อยู่ก็บ่ บ่ไกลกันดอกเนาะ หมอหมอ
อืม
หมอนอนอยู่ทางนี้ก็ว่านอนอยู่สองคน
ครับ
เออ ในคันแท หมอก็นอนอยู่เรือนน้อยน้อยดอกในทาง
ครับ ครับ
บัดนี้ก็ว่ามาสินอนบ่ให้หมอตีเห็นเด้อ มันไปแนมเห็นบัดนี้
อืม
บัดนี้แนม แนมเห็นบัดเจ้าของก็ ก็เลยพากันลุกขึ้น มันก็ลุกย่าง
ครับ
ย่างมา มัน มัน มันก็ย่างในทางมาที่เจ้าของก็ย่างลัดไปหามัน ย่างลัดไปหาหมอเกจิไอ้
อืม
มา บัดนี้ก็จักไผดอกเฮ็ดอัน โต๊ะหมอหัก เออโต๊ะหมอหักก็หมอก็เลยดึงขึ้นก็เลยไปยืนเว้ากันนะ
อืม ครับ
เออ กับตั้งแต่เห็นหมอย่างออกมานี่ โอ้ มีเก้าว่าซั้น
มีเก้า
คันเออ บ่ เว้า เว้าพื้นฝันที่มันออกมาแล้ว
อ๋อเว้าพื้นฝันครับผม
เออบัดนี้ไป
เดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับ พิมพ์กันสาธุ ๆ แล้วก็กดไลก์กดแชร์ก่อนเด้อ
เออ
เดี๋ยวสรุป จะให้พ่อใหญ่สรุปเลขให้ตอนสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเล่าความฝันก่อนนะครับ
อืม
อะ เล่าไป อืม
บัดนี้ก็เลยว่าไอ้เจ้าของก็ ไอ้สองคนก็ย่างไปหา
ครับ
บัดนี้ พัดบ่ได้ซื้อบัดมันออกมันออกเก้าสองเออ
อืม
งวดงวดนั่นไหนงวดต่อๆกันมานี่เด้มันมันออกเก้าสอง
อืม ครับ
เออบัดไปทำพิธีอยู่บ้านกระแสอุดม
ไปทำพิธีอยู่บ้านกระแสอุดม
เออไปไปเสียเวรอันนั้นเจิมอันนั้นศาลพระภูมินำก็ไปเสียเวรผ้าผ้าไม้นำมัน
อืม อืม
มันสามต้น
อืม อ๋อ
มตอนตอนนั้นนะ
ครับ
เออตอนอันนั้นถ้าเราไปอันนั้นเสียเวรอยู่หน้าแม่ยังนั่น
ครับ
หมอหมอก็มีคือกันเด้หมอหมอหมออันนั้นบักบักบักสิทธิ์นะบักสิทธิ์พลอยติ๋ว
อืมๆ ครับ
บ้านกระแสอุดม
อืม
หมอถ้าเราทำอยู่พี่หมอหมอก็เปิดเบิ่งหมอว่ามาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งนี่หมอว่าสิแม่นมันไผหมอเบิ่ง
อืม
มาเบิ่งห้วยก็พ่อใหญ่เฮาตัวนี่ว่าซั่น
เจอ
เออทั้งเมียเมียหมอว่าน่ะพ่อใหญ่เฮาตัวว่า
ครับ ครับ
เออหมอว่าจังใจ <chuckles> ได้มาหา
อื
<chuckles>
ม ครับ
เออจังได๋มาไปไปไปพุ่นมันปัดเฮ้ยบัดบ่ได้ซื้อซะเลขอะบัดนี้ก็เลยเลยเลยห่างกันเลยเลยเลยบ่ได้ซื้อ
อืม ครับ
อืมก็มื้อเบอร์สิออกเนี่ย
อืม มื้อนี้เป็นจั่งใดพ่อใหญ่ สิแต่งขันครูเข้าพรรษาให้เขาแล้วบ่
เออสิแต่งอะ
สิแต่งแล้ว
สิแต่งมื้อนี้ล่ะแต่งเดี๋ยวนี้มื้อแลงก็เข้า
อืม มื้อแลงก็เข้าพรรษา
เออเข้าพรรษา
อืม
มื้อแลงมื้อ
เข้าพรรษาแล้วสิบอกเลขแม่นแม่นอยู่ดอกมื้อนี้ งวดนี้เนาะ
ว่าเออจังว่ามาคันแม่นจั่งใดจั่งหนึ่งก็สิให้ให้มันพอคิดได้แปลได้พู้นล่ะจั่งสิบอก
อืม ครับ
เออเอาหลวมๆบ่ได้ดอก
เอาแบบเค็ง ๆ เลย
เออแบบหลวมๆนี่มันเสียเงิน
อือ โอ้ มันเสียเงิน
<laughs> มันเสียเงิน
บ่อยากให้พี่น้องเสียเงินบอกปุ๊บให้ถูกเลยต่อไปนี้
เออจะ เออ แล้วเราอันนั้นเวลาผันนี่ให้พากันออกหัวคิดตีความแปลความฝันให้มันที่แน่ๆแน่ซุคนนี่แหมคิดช่วยๆกันแหน่
อืม อืม
เออ
อืม แปลความฝันให้มันแม่นแม่น
สิผัน เออก็ก็ตีทายไปเบิ่งมันสิเป็นเลขนั้นเลขนี้
อืม
คิดเบิ่งว่ามันใจมันสิคือ
อืม
เออให้คิดพิจารณาเบิ่งเบิ่งช่วยกันนะ
อืม ๆ
เอออย่าอย่าสิลงมติลงความจำความเดียวกันน้อยๆหลาย
อือ ๆ ๆ
เออซื้อกันไว้แหน่
อืม
เออว่ามันเออมันสิผันมันสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เดี๋ยวคันมันบ่ออกกว่านี้มันก็สิแปลตีเป็นแปลเป็นเลขอื่นนำ
อืม
เออให้คิดคิดจั่งซั้นนะ
ครับ
อืม
อืม ต้อง ต้องแปลแม่นๆ เข่งๆก่อนจั่งค่อยบอก
เออ เออ จั่งค่อยบอก
ครับ
จั่งค่อยบอกหมู่เขา
ครับ
มา
เดี๋ยวงวดนี้แหละ งวดนี้ มื้อนี้วันที่สิบ สิบสามอะเด้พ่อใหญ่
สิบสาม
อีก อีกสามมื้อ
อีกสามมื้อก็ออกเนาะ
อีกสามมื้อ อีกสองมื้อ
ว้า มื้อแลงนี่ก็สิเสี่ยงเบิ่งอยู่ดอกมื้อแลง
อืม
มา มื้อนั้นแต่เรามาแต่พู้นมันเสี่ยงบ่เข้าสองมื้อ
ครับ
บ่เข้าจักมันเป็นจั่งใด
เดี๋ยวงวดนี้ก็
เออ
บอก เอฟ ซี เด้อพ่อใหญ่เด้อ บอกคุณผู้ชมเพิ่นแหน่ เลขตัวใด เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า หลังจากเล่าความฝันแล้วบอกเพิ่นแหน่เด้อตอนท้าย
เออ
ๆ บอก บอก เอฟ ซี เพิ่นแหน่ เพิ่นนี่ก็อยากได้เลขเด้ วันเข้าพรรษาแล้ว พ่อใหญ่เป็นคนที่เป็นคนถือศีล อยู่ในศีลกินในธรรม
เออ เออ
จั่งใดก็แม่นล่ะงวดนี้ ว่า
ว่าอยู่แล้วมันเกี่ยวมาอยู่เรื่อย
อืม
ๆ อยู่ติ
มันเที่ยวมาอยู่เลขนี่มันวนๆมาอยู่
เที่ยว เกี่ยวมาเออ ๆ เกี่ยว เกี่ยวมาอยู่ เจ้าของว่าบ่บ่ได้เว้าพื้นเลขเดะ
อืม อืม
แต่ว่านอนกลางคืนมัน มันเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวอยู่กับเลขอยู่
มันเกี่ยวกับเลขอยู่อ๋อ
เอออ้าว
เอาเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ทวนก่อน ทวนความจำก่อนหน่อยหนึ่ง
มันก็
<coughs> เดี๋ยวเอาแม่นๆทวนความจำก่อน
เออ เออ
บอกพ่อใหญ่บอกก่อนแต่ตอนต้นๆ
อา
คลิปอยู่ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ทวนความจำก่อนหน่อยหนึ่ง เป็นเลขหยังนะครับคุณผู้ชม
เออ มัน มันหลงบ่ล่ะ
อืม
แต่ว่า สองหนึ่ง ล่ะ อันนั้นน่ะ
สองหนึ่ง อ่ะ
เออๆ ๆ สองหนึ่ง
สองหนึ่งกับ
แล้วก็ เอ๊ หนึ่งสอง บ่
สองหนึ่งหนึ่งสอง
อืม นี่ สองหนึ่ง หนึ่งสอง บัดนี้ก็ว่าเห็นคนสองคนนี่มัน มันห่างกันอยู่ ถือเป็น หนึ่งหนึ่ง ว่ะ
หนึ่งหนึ่ง
เออ ว่า หนึ่งหนึ่ง บัดนี้ก็ผันจั่งซี้ ผันว่า อั่น
สองหนึ่งหนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่งนะครับ
โอ้
เลขพ่อใหญ่
เอ อ ๆ ๆมาอ
อ่ะ เขียนไว้ก่อน เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวพิมพ์ไว้ด้วยนะครับ
เออๆ
คุณผู้ชม พิมพ์ไว้ด้วยเด้อ
เออมา
ผมว่าสิบอกพ่อใหญ่ดอก ให้ไปเลย ให้พ่อใหญ่ทวนความจำก่อน เป็นเลขที่ อ่า พ่อใหญ่บอกก็คือเลข สองหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งหนึ่ง
เออ หนึ่งหนึ่ง อะ
นะครับ แต่ว่าเลขตัวนี้พ่อใหญ่สิบอกตั้งแต่ต้นคลิปพุ่นแหละ
อืม
นะครับ คุณผู้ชม
เออ ตัว ตัว หนึ่งหนึ่ง นี่ก็จะซื้อมาแล้วล่ะ มันบ่ มันบ่ออก มันมาออก ศูนย์ ศูนย์สอง เออเออเจ้าซื้อว่าหั้นนะ
แม่น งวด งวดก่อน งวดก่อนแม่นครับ
เออๆงวดงวด งวดก่อนนั่น
อืม
เออ ก็ก็ผันว่าเด็ก
อืม
เด็กน้อยเอากันนะ
ครับแม่น
เออแต่มันเอากันมันก็เป็น เป็น สอง คนอยู่นำกันอยู่แล้ว
เออ เดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ คุณผู้ชมฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวเราจะสรุปตัวเลขตอนท้ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าพ่อใหญ่นี่ตามที่จับความได้ก็คือพ่อใหญ่ตอนนี้คือบอกเลข สองหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมสำหรับงวดนี้นะเนาะ
ว่าไปดอก
ว่าไปดอก
เออๆ
ศูนย์สอง นี่คือบ่ บ่ บ่ได้อยู่ใน บ่ได้อยู่ในความฝัน
เออ บ่อยู่ในความฝัน
ครับ
อยู่ในความฝันมัน มัน มัน สอง ตัว
อยู่ในความฝันเป็นสองตัว
เออ กับ กับคน สอง คนมันหั้กอยู่ห่างกันอยู่
ครับ
เออ อืม
อืม
หมอนั่นนั่ง อ่า มา มา มานั่งปลดเชือก หมอ หมอยังยืนเบิ่งอยู่
ครับ
เออ จั่งซี้ล่ะ นี่ นี่ นี่ล่ะจั่งว่ามัน มัน หนึ่งหนึ่ง อยู่
มันหนึ่งหนึ่งอยู่
เออเพราะ เพราะว่าคน สอง คนนะ
ครับ
อืม
แล้วให้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสอง
อืม <clears throat>
อืม เลขสิมาคู่บ่พ่อใหญ่งวดนี้
จั่งว่าหั้นแหล้ว ต้นมัน มันก็บ่ บ่ได้เสี่ยงเบิ่งแท้ คันจั่งคือเลขเสี่ยงมัน นั่นของ ของที่ว่ามันสิอยู่
อื
หากหากย้านแต่ว่าแต่เราตีเลขบ่
ม
บ่ถูกเท่านั้นเอง
อืม แต่ว่าก็เลขนี่ก็งามนะพ่อใหญ่
อืม
เลขที่พ่อใหญ่ฝันได้นี่
แล้ว เออ
นี่
แต่ว่า
เลขตัวนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
มาเห็น เห็น
นี่
เห็นมันอยู่จั่งซี้ก็ว่าสิเป็นเลขล่างเดะ มัน มันอยู่ในดินนี่
นะครับคุณผู้ชม
เออ ตามว่าเดะ
ฮะ
ตามว่านี่มันสิเป็นเลขล่างเดะ
มันสิเป็นเลขล่าง
เออ เพราะว่ามัน มันอยู่ในดิน ซื้อล่างซื้อบนแหน่ แต่ว่าอยากให้ล่างคันแม่นซื้อ
อยากให้เน้นเน้นเลขล่าง
เออ ให้เน้นเป็นเลขล่าง อย่าง
อ๋อ
ซื้อบน อืม
บนก็กันกันไว้
สองหนึ่ง
บนบนให้ซื้อตัวใดก็พ่อใหญ่
เชื่อเนาะ
สองหนึ่ง
เอ๊ บอกว่าหั้นน่ะ เจ้าก็จำบ่ได้ไปติ
สองหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งหนึ่ง
เออ หนึ่งหนึ่ง อืม
ครับ
เออ แต่ว่าไอ้ หนึ่งหนึ่ง นี่มัน มันอยู่ใน สงสัยว่ามันอยู่ต่ำมันสิเป็นเลขล่าง
หนึ่งหนึ่งนี่สิเป็นเลขล่าง
เออ
มันอยู่ต่ำ
เออ มัน มันอยู่ต่ำ เพราะว่าคนมันอยู่ในดิน งัว งัวมันก็อยู่ในฟางน้ำ
ครับ
เออ
มันอยู่ต่ำ
คันแม่นเรา เราสิตีคิดควบไปนำ สิซื้อแถมนำแหน่ก็
อืม
อันนั้นน่ะ สองศูนย์
ให้กันกันไว้คือสองศูนย์
อืม เออ กัน กัน กันไว้ซื่อ ๆ
เลขกัน
เออกัน
เลขกันพ่อใหญ่อะ เขียนเลขกันไว้แน่
เออ เออกัน
เลขกันไว้สองศูนย์
เออ
ยี่สิบ เลขกันยี่สิบ
อืม ยี่สิบ อืม กันไว้แหน่ เพราะว่า
อืม
เพราะว่างัวมัน สอง ตัว อืม มันสิขวมห้วย มันบ่ บ่ขวม มันอยู่ทางพี้ เออ อยู่ อยู่ หาก
อืม
เป็นงัวน้อยมันก็สิ อันนั้น สอง หั้นตั่ว
ครับ
อืม
นี่เด้อ
บ่ สอง ก็ หนึ่ง หนึ่ง หั้นตั่ว
ครับ อ่ะ พ่อใหญ่ให้มาจั่งซี้ล่ะ
อืม เออ จั่งซี้แหละ
นี่แหละ เลข อ่า คือเลขสองหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งหนึ่ง ให้กั้นไว้ก็คือสองศูนย์
อืม
เลขกั้น
เออ
เลขกั้นไว้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออๆเออ
เลขกันก็คือสองศูนย์นะครับคุณผู้ชม
เตอแต่ตัวนี้มัน มันผัน มัน มันบ่คือ อัน เลขเสี่ยงไหม คัน คันเลขเสี่ยงเขาสิมั่นใจมันแรงนะ เออ <clears throat>
อ๋อ ครับผม อ่ะพ่อใหญ่เตรียมให้พรลูกหลานเด้อก่อนสิได้
อ่า
ก่อนสิเข้าพรรษา
เตรียมเด้ อสิอวยพรให้บ้านให้เอาอ่า
อ่ะพ่อใหญ่สิอวยพรให้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็
เออ เออ
อธิษฐานเอานะครับคุณผู้ชมเด้ออธิษฐานนะครับ
อืมบ่บ่ก็บ่
เดี๋ยวก่อนให้เขาอธิษฐานเตรียมอธิษฐานก่อนพ่อใหญ่
บ่
อ่าเตรียมอธิษฐานก่อน
มาบัดนี้
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่ร่ำแต่รวยไปหน้าอย่าเจ็บอย่าจน
เออ การที่การขอโทษ มัตการเขา
ขอให้เป็นคนที่รวยไปหน้าเด้อสาธุสาธุเอาฟังนะครับคุณผู้ชม ฟังคำพ่อใหญ่สิให้พรเด้อ ตอนนี้พ่อใหญ่กำลังจมคาถาอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยเฮงเฮงเด้อ
เออ <coughs> เทียมแล้วบ่
เตรียมเตรียมเหรอครับพ่อใหญ่อะทุกคนนะครับ
บ่
ถ้าใครอันนั้นก็อธิษฐานในจิตในใจนะครับแล้วก็พิมพ์สาธุกันเข้ามานะครับ
<coughs> เออ เออ สาธุเด้อสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขันมีเคราะห์ก็อย่าให้มาพานเด้อขันมีม่านก็อย่าให้มาใกล้ เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อ อันนี้ก็ ขอให้ลูกหลานนี่ หายหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์ที่จะเนียดจังไรเด้อ ยายพบปัญหายายพ่ายนายให้อยู่สมเย็นมีสุขอันตรายภัยสุขจะถึงมีมาใกล้เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้ลูกหลานนี่ มีอายุยืนยาวมั่นพันปีเต็มขนาดอย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยองยามได้ขอให้คำขอให้คูณขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลนองเด้ออยากได้ทองก็ให้ได้ทองไหลมา ให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแจงให้ไหลมาลังเขาให้เต็มบ้านให้ล้นเหลือ นั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านก็ให้มีเงินล้านแลนเข้ามือ ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สมกินเย็นเด้อขอให้ทำมาค้าขึ้นคนเจ็บกยาสุได้พ่วงไข่กยาสุมี ขอให้มีอายุวันนะสุขขัง พลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสาธุขอให้มีอายุยั่งยืนโอมเพียง
โอมเพียง
เพียง เพียง สาธุ
สาธุรวยรวยทุกคนนะครับ
อ่า